หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
พี่กดอัดก่อนตอนเนี้ย
กดแล้วกดแล้ว
เฮ้ยสักทีดิพี่เป็นหัวนะโอเค
เป็นหัว
ถ้าพี่กดโดดตอนไหนพี่บอกผมตอนนั้นพี่บอกโดดผมก็โดด
ได้เลยได้เลยจะให้โดดเลยปะล่ะ
โดดแล้วก็ได้
อ่ะเตรียมตัวนะหนึ่งสองสามโดด
โอเคพี่ลงไปก่อนแล้วพี่ลงไปก่อนแล้วพี่ลงไปก่อนเดี๋ยวผมตามอยู่ตรงนั้นอ่ะพี่ยืนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่ปลอดภัยอ่ะสักที่หนึ่งที่ปลอดภัยนะโอเคเดี๋ยวผมตามไปพี่เห็นผมมาตอนเนี้ย
เห็นดิ
ข้างบนอ่ะ
ชัดแจ๋ว
เห็นใช่ปะเห็นเป็นตัวใช่ปะ
เห็นเห็นเห็นสเก็ตบอร์ดเลยเนี่ยร่อนอยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวลงไปพื้นก่อนลงไปพื้นก่อน
ว้าวสุดยอดเลยออกได้ยัง
แป๊บนึงเห็นปะเห็นผมป่ะตอนนี้ผมอยู่ข้างหลังพี่
เห็นเลย เห็นเห็นเห็น
เห็นใช่ปะอ่ะเอาใหม่
ไอ้เหี้ยโคนไอ้สัส
กดออกพี่กดออกเลยถ้าเห็นผมเอาใหม่ใช้เวลานิดนึง
พอคำว่าซ้ำปุ๊บมึงกดเลยไม่ต้องให้บอกไม่ต้องกูไม่ต้องบอกโดดแล้วกูสามารถเล่นลิ้นได้ไหมหนึ่งสองแล้วก็ค่อยซ้ำผ่านไปสักวิหนึ่งอะไรเงี้ย
โอเค เล่น ก็ตามใหม่ ก็มีแค่นั้น ก็ตามใหม่ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรนะโอเคโอเค
เอานะพร้อมนะ
จับจังหวะไว้ดีนะหนึ่งสองสาม
พี่แค่บอกผมก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวผมเอาผมว่า leader โอเค leader พี่เป็นแล้ว
จับจังหวะดีนะหนึ่งสองสามแต่ยังไม่โดดนะอย่าเพิ่งนะ
แน่
มึงโดดไปแล้วเหรอกูแค่บอกให้จับจังหวะให้ดี <laughs> อ้าวกูจะพูดแล้วนะจับจังหวะถูกแล้วนะที่กูพูดไปกี้อ่ะเตรียมตัวเอาจริงกันนะคราวนี้จริงกันนะเอ้าไอ้ที่นี่โดดไปแล้วเหรอเนี่ย
โดดออกจากเครื่องบินออกไปยันเกมอ่ะตอนนี้
เอ้ยนี่กูไม่ได้กวนตีนนะกูก็พูดอยู่ว่ายังไม่ได้เอาจริง
โอ้เราคุยกันแล้ว1 2 3ก็คือโดดนั่นแหละจะพูดอีกทำไมล่ะโอ้ยคุยกันแล้วเหมือนเด็กคุยกันแล้วไม่เข้าใจอ่ะพี่โอ้โหอะไรวะ อะไรของพี่ ก็เราคุยกันแล้วว่า1 2 3ก็โดดก็ตกลงกันแล้วนะ
ก็กลัวมึงจับจังหวะ
มันยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ
กลัวมึงจับจังหวะกูไม่ถูกไงเออเผื่อกูว่าหนึ่ง
อ๋อ เอาภาพไหมเอาภาพไหมเอาหน้าจอได้ไหม
สอง
เอาตัวผมได้ไหมเอาหน้าได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ถ้าจะเอาแค่เสียงก็ได้โอเคก็ได้อยู่ เดี๋ยวแต่จะเอา
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้แกล้งไม่ได้มาแกล้งเฮ้ย
โอ้โหเจตนาชัดเจนไม่ได้แกล้ง
ก็กลายแบบกวนตีนขำๆไง
เอาดีๆเอาดีๆพี่โอ
เออ
ถ้าจะเอาถ้าไม่ได้แกล้งก็เอาดีๆผมโอ้ยมันทำยากมากเข้าใจป่ะ
โอเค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 
โอเคเอาแล้วกูเริ่มแล้ว กำลังอุ่นๆเลยตอนเนี้ย ห้า
คราวนี้คือพูดปุ๊บคือนี่เลยนะ
สอง
ของจริงเลยนะได้เลยได้เลย
พูดคือเนี่ย 1 2 3เราจะใช้แค่ครั้งเดียวโอเคป่ะ
ครั้งเดียว
ห้ามพูดหลายครั้งจนแบบสับสน
โอเคหนึ่งสองเจ็ดอย่างเงี้ย
แล้วแต่ก็ได้หมดขอแค่ ไอ้ท้ายโดดด้วยไม่ใช่ว่านับไปแล้วไม่โดดคลิปเยอะอยู่โอ้ยมีคิวลงเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอ
ดีๆฮะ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 
โอเค
หนึ่งสองสาม
โดดไม่ได้
ตั้งสตินะตั้งสตินะ หนึ่งสองสาม
โอเค
ก็เห็นมึงอยู่ดีอะ
เห็นอยู่ใช่ปะ
เห็นอยู่
ไม่ทันป่ะแสดงว่าไม่ทันโอเคไม่
ออกเลยนะ
ออกเลยนี่มันต้องงี้ <coughs> มันถึงจะมีโอกาสหน่อย
อ๋อ โอเคโอเคเตรียมตัว
ไปหนึ่งไม่โอเคพี่ ส่งสัญญาณแล้วกัน
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
โอ้โหเสียงมึงกดช้ากูนังตึกเลยอะกูเห็นมึงอยู่เนี่ย
ดูก่อนพี่เห็นผมปะ
เห็นอยู่
ไม่อยู่บนหัวผมแล้วโอ้ไกลปะ
อยู่บนหัวมึงเฮ้ย
นี่ล่มขาด
เตรียมตัวนะ 1 2 3
ได้ปะวะมันพร้อมกันอยู่นะ
เห็ นอยู่นะ
เห็นตัวแล้วใช่ไหม
เห็นตัวเลยลองทางไงแบ็คไปยัง
ไม่พร้อมนะพี่ หลังแล้ว
ลองแล้วเรียบร้อย
คือเป๊ะ
เทคเดียวเลย
ผมใช้คำว่าโดดเอาอะโดดเป๊ะเลยลองปะล่ะลองโดดปะล่ะ ไม่1 2 3ไม่เอา1 2 3แล้วอันนี้4 5 6นะเปลี่ยนปะ เปลี่ยนมา4 5 6ปะล่ะ ฮะ พี่บอกว่าโดดคำเดียว
อ่ะ โดดคำเดียวเลยนะ
กด ได้โดดอย่างเงี้ย
ได้
ให้สัญญาก่อนนะให้สัญญาแบบเอานะอะไรแบบเนี้ย
เอานะโดด เห็นเต็มตัว
เต็มเลยอ่ะ
ช้าเกินไป
เอาเป็นโดดใช่ไหมเนี่ย
อะไรก็ได้1 2 3ก็ได้โดดก็ได้ได้หมดเอา1 2 3ก่อน
พร้อมนะ1 2 3
โอเค อาจจะได้ก็ได้แต่มันโหแต่เร็วไปนะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวโดดตามไป
เห็นสเก็ตอ่ะ
เห็นสเก็ตอยู่ใช่ปะ
เห็นคนละโดดร่มละ
เห็นตัวเต็มเลย
แล้วเงี้ยผมจะเป็นคนพูด
เหมือนกูโดดโง่ไปไงงั้นเลยสัตว์
ผมจะเป็นคนพูดโดดให้ก็ได้
เออ
น่าจะฟังเสียงน่าจะแบบพอดีกันอ่ะ
ทำไมต้องกูเป็นกูที่ผิดพลาดคนเดียวด้วยวะเนี่ยใช่เหรอ
อืมได้ยินอย่างนั้นอ่ะ
มึงให้สัญญาณแล้วกันถ้าไม่ได้ก็มึงอ่ะเป็นผิดพลาด
ใช่ใช่ อ้าวเราคนกดละ
อ้าวเอามึงก็บอกไงมึงบอกให้สัญญาณเอง
อ้าวผมให้สัญญาณพี่ได้ยินกันสองคนแล้วแต่พวกพี่แล้ว
ใช่ใช่ก็ใช่มึงก็อยู่ที่ตัวกลางที่มึงแล้วถ้าไม่ได้ก็มึงผิดพลาดใช่ปะล่ะเฮียอะไรมาลงที่กูหมดเลยสัตว์
อะไร
ก็งงโง่
อะไรก็กูอะไรก็กูไอ้เฮียเอ๊ะช้าจางก็บอกกูช้าอะไรวะกูถามมันดีเรียบร้อยกูระเบิดแล้วไอ้เฮียตู้มไปทีนึง
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มึงให้สัญญาณแล้วกันทีเนี้ย
โอเคโอเค
งานก็ดูทั้งคู่อ่ะดูได้แบ็คดูเป็นไหมเนี่ย
ก็มันดูได้ทั้งคู่อยู่แล้วถ้ามันเลยเลยเครื่องบินแล้วอ่ะกูคนให้สัญญาณปุ๊บก็ให้สัญญาณ
ใช่
เตรียมนะ โดด
เอา พี่ตั้งลงเขตที่ไม่มีคนนะเบี่ยงๆนะ
ได้ป่าวะ
เห็นไหมพี่เห็นผมไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
โอเค กดอัดอยู่ใช่ไหม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับเป็นไงทรงใหม่ไอสัตว์หล่อหล่อกว่าเดิม คือกูเข้าไปบอกช่างว่าพี่ครับขอทรง A หน่อยครับพี่เขาก็ตัดให้กูทรงนี้เลยเหมือน ไอสัตว์หน้าก็เหมือนอยู่แล้วยี่ตอนนี้เหมือนไม่ใหญ่เลยอ่ะเราเข้าเรื่องสำคัญกันเลยนะครับมีคนเป็นห่วงพี่ไอเยอะมากเดี๋ยวผมไปอ่านแป๊บหนึ่งผมก็ลืมแล้วว่ามีอะไรบ้างจดไว้อยู่เปิดคลิปพูดเรื่องไอรับจบโดนด่าและไม่ใช่ร่างของตัวเองอ๋อเปิดคลิปพูดเรื่องไอรับจบก็คืออ่ะเดี๋ยวผมพูดประมาณนี้นะครับเรื่องรหัส AI ที่เอาไปเล่นนะครับผมได้ทำการขอ AI แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องเดือดร้อนแทนเพื่อนผมนะครับผมได้ทำการขอเพื่อนผมแล้วนะรู้จักกันมา 6-7 ปีเนี่ยคือมันรู้นิสัยผมอยู่แล้วครับว่าผมจะเอาไปทำส้นตีนอะไรมั่งมันรู้อยู่แล้วมันรู้ว่าผมเป็นคนยังไงนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไอ้มันรู้ผมอยู่ดีใครจะไปเอารหัสคนอื่นมาเข้าได้ถูกป่ะมันไม่มีทางแล้วผมขออนุญาตไอซ์ตลอดนะครับไม่ต้องเป็นห่วงแล้วไอซ์ก็ถามว่าเอาไปทำอะไรผมก็พูดว่าเอาไปยิงศพไอซ์มันก็พูดมาว่าดีมากกูเป็น FC มึงอยู่ไอวินก็ด้วยนะครับไอสองคนนี้มันดูคลิปผมอยู่มันชอบมากเพราะมันทำไม่ได้ไงไม่กล้าไงช่องกลัวดราม่าไงแล้วมันก็ฝากบอกผมอีกนะครับว่าเอาให้ดราม่าเลยนะตังเอาดังๆเอาจริงจริงมันพูดอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ปั่นไม่ได้เพิ่มขึ้นนะมันพูดอย่างนี้จริงคือผมได้ทำการขอรหัสไอซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับก็โอ้โหเหมือนจะเป็นดราม่าแต่ก็ไม่แต่ก็ยังไม่แต่ก็มีคนเม้นต์มาเยอะมันก็ไม่ได้เชิงด่าแต่เชิงแบบเป็นห่วงพี่ไอกันเยอะมากผมก็เลยมาทำคลิปนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็หัวข้อต่อมาก็คืออะไรวะเนี่ยไม่ใช่รหัสของตัวเองมาทำเสียแพ้อย่างไก่ ใช่ครับผมไม่ใช่รหัสของผมครับ ผมไม่มีปัญญาที่เอาตังไปซื้อผ้าบักทองอะครับไม่ได้แบบทรงเอเทปูนแบบคลิปที่ผ่านมาตังในบัญชีเยอะอะแต่ผมไม่มีไงผมไม่มีตังนะครับผมจนนะครับก็ไม่มีปัญญาที่เอารหัสไปซื้อผ้าบักทองได้ไม่มีครับก็เลยไปยืมเพื่อนครับไปยืมเพื่อนมานะครับผมนะเพื่อนก็นะครับเพื่อนไม่เดือดร้อนนะครับทุกคนอย่าไปเดือดร้อนแทนเพื่อนผมนะครับทุกเพื่อนผมไม่เดือดร้อนนะครับนะแล้วก็มีคนเป็นห่วงผมว่าพี่ครับระวังพี่จะโดนดราม่าเหมือนช่องพี่วินนะครับอะไรแบบนี้ผมตอบไปตรงนี้เลยนะครับผมไม่กลัวหรอกครับเลอะเทอะไอ้เหี้ยเจ้าของรหัสเขายังไม่เดือดร้อนคุยเลยแล้วพวกมึงมาเดือดร้อนแทนเพื่อนกูเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอย่างเช่นผมโกงเพชรในไอซ์ผมก็เติมคืนไม่ใช่ไม่เติมแต่ในฉากอะคือมันยังไม่เติมคืนเพราะว่าทำให้มันแบบหัวร้อนจริงๆไงไม่งั้นคลิปมันก็ไม่สนุกดิถูกปะนะครับไม่ต้องเป็นห่วงผมเรื่องดราม่าถ้าเกิดอยากดราม่าจัดมาเลยครับผมจะยิ้มรหัสในไอซ์รัวๆเอาไปทำให้เสียเลยนะอยากดราม่า FC ไอซ์เอามาดิพร้อมบวกมา